นายอนุชา บูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจากกระแสข่าวเกี่ยวกับการรวบรวมรายชื่อผ่านเว็บไซต์ศูนย์วิจัยรัฐสวัสดิการ หนึ่งหมื่น รายชื่อเพื่อยื่นแก้ไขกฎหมายกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาโดยให้รัฐบาลเป็นลูกหนี้แทนผู้กู้เพื่อให้ยกหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานั้นทางคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ชี้แจงว่าการยกหนี้กยศไม่ใช่การแก้ปัญหาหนี้กยศแต่จะทำให้ผู้กู้ขาดวินัยทางการเงินซึ่งจะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตแต่รัฐบาลเข้าใจปัญหาของหนี้กยศ ตามกฎหมายปัจจุบันจึงได้เสนอแก้ไขให้การชำระหนี้กยศยังคงเป็นไปตามหลักเป็นหนี้ต้องใช้หนี้แต่ผ่อนปรนการชำระหนี้กยศให้สอดคล้องกับรายได้และความสามารถในการชำระหนี้ของผู้กู้ขณะนี้ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวอยู่ในชั้นการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรโดยการชี้แจงดังกล่าวของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาหนี้กยศ นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาหนี้กยศมาโดยตลอดนอกจากมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ลดผลกระทบต่อผู้ค้ำประกันและเสนอร่างพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาที่มีเป้าหมายเพื่อปฏิรูปโครงสร้างสินเชื่อช่วยเหลือผู้กู้ที่เดือดร้อนสร้างความเป็นธรรมให้แก่ผู้กู้และผู้ค้ำประกันช่วยให้การชำระหนี้มีความเป็นธรรมและสอดคล้องกับความสามารถในการชำระหนี้มากยิ่งขึ้นแล้วประเด็นสำคัญที่นายกรัฐมนตรีห่วงกังวลคือโอกาสในการเข้าถึงเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาและรองรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อเสริมสร้างคุณภาพของทรัพยากรบุคคลเพิ่มโอกาสทางการแข่งขันของไทยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนายอนุชากล่าว